สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับหญิงวลัยทิพย์พบธีรธรรมนะคะ แล้วก็ลุมพินี Boxing Stadium อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ หญิงมีอะไรแปลกใหม่มาให้ทุกคนดูด้วยค่ะ ก็คือว่าสนามมวยลุมพินีของเรานะคะ ไม่ใช่เฉพาะมีไว้จัดมวยอย่างเดียวเท่านั้นแล้วนะคะ ทุกคน ส่วนจะเป็นงานอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวตามหญิงเข้ามาข้างในเลยจ้า นี่เลยค่ะทุกคนและวันนี้นะคะ สนามมวยลุมพินีของเรานะคะ ก็ได้ร่วมมือกับบริษัท TGU Innovation Gaming Startup นะคะ จัดการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ค่ะ ในรูปแบบของ Gaming นะคะ ซึ่งจัดในรอบ final วันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 นี่เองค่ะ ที่สนามมวยลุมพินีของเรานะคะ เป็นการแบบว่าใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะ เช่น AR VR นะคะ เพื่อพัฒนานวัตกรรมของเกมค่ะ อุตสาหกรรมเกมในยุคนี้นะคะ สวัสดีค่ะน้องแบงค์ค่ะให้น้องแบงค์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ชื่อแบงค์นะครับจาก ASUS Thailand นะครับ เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ทางงานที่เป็น
ค่ะ
TGU
โอเคค่ะ
ใช่แล้วครับผม
ค่ะ อยากจะให้น้องแบงค์ช่วยอธิบายในเรื่องของการแข่งขันในวันนี้ให้ฟังหน่อยค่ะว่าประมาณไหนยังไง
ก็คือเกมวันนี้นะครับ ที่ชิงกันจะมี
ค่ะ
2 เกมจะมี
อ๋อ
Street Fighter 6 กับ Tekken 7 ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นรอบชิงรอบ
อ๋อ
final
อ๋อที่นี่
นะครับ ที่สนามมวยลุมพินีแห่งนี้นะครับ
ทำไมถึงเลือกสนามมวยเวทีลุมพินีคะ
คือเนื่องจาก 2 เกมเนี่ยมันเป็นเกมต่อสู้นะครับ เราก็อยากได้บรรยากาศการต่อสู้ที่สมจริง
โอ้โห
ก็คือการชิงชัยทั้งหมดเนี่ยจะอยู่บนเวที แล้วก็ผู้ชมก็จะดูกันเหมือนเชียร์มวยเลยครับเป็นบรรยากาศเสมือนจริง
เสมือนจริงเสมือนจริงสมจริงค่ะรางวัลเป็นอะไรคะ
ใช่แล้ว ก็จะอิงกับบรรยากาศคือเป็นเข็มขัดมวยจริง ๆเลยนะครับ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวจะรบกวนให้น้องแบงค์นะคะนำดูรางวัลเรานะคะ วันนี้ โอเคนะคะ
ได้ก็เดี๋ยวมาพาชมรางวัลนะครับของคุณสกัดนะครับ ซึ่งเป็น คนไทยต้นแบบที่เป็นทำเป็นตัวละครหนึ่งในเกมนะครับ ก็เดี๋ยวดู
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรางวัล นะครับ คือ นี่ก็เป็นรางวัลต่างๆนะครับที่ทางคุณสกัดได้รับนะครับก็
Gaming และ e-sport อยู่บนพื้นฐานของการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล AR VR สามารถตอบสนองต่อการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ จำนวนผู้เล่นเกมบนสมาร์ทโฟนมีมากถึง 2,500 พันล้านคน หรือราว1ใน 3 ของประชากรโลกในปี 2023 นี้ ส่วนประเทศไทยของเรานั้นมีผู้เล่นเกมสูงถึง 27 ล้านคน มีมูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งโลกราว 146,000 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนประเทศไทยของเรานั้นมีมูลค่าราว 33,000 ล้านบาท ส่งผลให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ข้อมูลนี้มาจากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ สนามมวยลุมพินีของเราได้ร่วมกับบริษัท TGU Startup จัดการแข่งขัน gaming และ e-sport เพื่อส่งเสริมสนับสนุนเผยแพร่กีฬาและการต่อสู้ในรูปแบบของ gaming การป้องกันตัวในรูปแบบ gaming นะคะ ช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ผ่านทางนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล ณ สนามมวยลุมพินีของเราค่ะ
อันดับ 3 นะครับผม รองชนะเลิศอันดับ 1 นะครับผมแกงซี แชมเปี้ยนนะครับผมของรายการเรา Tiger Uppercut 2023 Street Fighter ได้แก่ CJC
ค่ะและแล้วเขาก็ได้แชมป์ค่ะแชมป์ที่แข่งศิลปะการต่อสู้แบบ gaming อย่างที่ทุกคนเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นอะไรที่แบบสนุกสนานค่ะผู้เข้าแข่งขันก็แบบโอ้โหมันมากเลยเพราะว่าสมองเนี่ยกับมือเนี่ยเขาต้องสัมพันธ์กันตลอดค่ะเป็นแบบไหวพริบที่แบบว่าสุดๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็กองเชียร์เขานะคะเชียร์แบบว่าเหมือนเชียร์มวยเลยค่ะซ้ายขวาซ้ายขวามันมากค่ะแต่ละฝั่งเนาะแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะอีกอีเวนต์หนึ่งค่ะที่ไม่ใช่อีเวนต์เฉพาะการจัดมวยที่สนามมวยลุมพินีเรานะคะตามไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรแล้วเจอกันจ้าวันนี้แปลกใหม่ค่ะไม่ใช่บรรยากาศมวยแบบทุกๆวันที่เราเจอกันนะคะวันนี้คือวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนนะคะ 2566 ค่ะเป็นการจัดคอนเสิร์ตใหญ่นะคะของคุณฮิวโก้ค่ะในรอบ 6 ปีค่ะซึ่งมีการขนทัพเหล่าศิลปินมามากมายหลายท่านเลยค่ะไม่ใช่คุณฮิวโก้คนเดียวนะคะทุกคนเดี๋ยวเราตามไปดูกันข้างในว่ามีใครบ้างแต่ว่าบอกเลยแล้วกันเพราะเดี๋ยวก็รู้ก็จะมีคุณดาเอนโดฟินคุณโต้งทูพีนะคะแล้วก็ดาบอยเวไทเทเนียมค่ะแล้วก็มีศิลปินต่างชาติมาด้วยนะคะวันนี้ชื่อคอนเสิร์ตเขาชื่อว่าฮิวโก้เล่นของนอกค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำไมถึงเป็นฮิวโก้เล่นของนอกค่ะตามมาเลยจ้าสวัสดีค่ะพี่หมอก
สวัสดีครับ
และแล้วเราก็อยู่กับพี่หมอกอินเด็กซ์นะคะพี่หมอกคะเป็นไงบ้างคะสบายดีนะคะ
ครับผม ก็สบายดีครับ
ค่ะค่ะแล้วก็อยากจะถามพี่หมอกเลยค่ะเข้าเรื่องเลยค่ะว่าทำไมถึงต้องเป็นสนามมวยลุมพินีคะคอนเสิร์ตเล่นของนอกวันนี้
ก็ตอนที่คุยกับคุณฮิวโก้นะครับว่าเราอยากจะทำงานด้วยร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากทำอะไรที่มันแปลกใหม่ไม่เคยทำมาก่อน
ค่ะ
ก็เลยคุยกันเรื่องว่าเฮ้ยเรามาจัดคอนเสิร์ตที่สนามมวยดีไหม
ค่ะโอ้โหค่ะ
นะครับ ซึ่งไม่เคยมีใครเคยทำคอนเสิร์ตในสนามมวยโดยที่แบบสมบูรณ์แบบผมใช้คำว่านี้เลยนะฮะ
ยังเลย ค่ะ ค่ะ ที่แบบว่าเต็มรูปแบบไฟแสงสีเสียงเลเซอร์เครื่องเสียงแบบ
แต่ ใช่ Special Effect นะครับทุกอย่างมาเต็มรูปแบบอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็จริงๆเราก็มองว่าจริงๆสนามมวยเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นสนามมวยตลอดเวลานะฮะสามารถนอกเหนือจากจัดคอนเสิร์ตเนี่ยคุณสามารถจัดอีเวนต์
ใช่ค่ะ ใช
จัดการประชุม
่ ค่ะ
town hall อะไรก็แล้วแต่ที่มันเพราะว่าหนึ่งสนามมวยลุมพินีก็ถือว่าเป็นสนามมวยที่ตอนนี้คือด้วย equipment เนี่ยคือพร้อมที่สุดในประเทศไทยแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับที่คุณสามารถมาใช้งานได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะครับผม
ได้เลยค่ะคือศิลปินก็พร้อมทีมงาน Index ก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะคือทุกอย่างพร้อมสถานที่ก็พร้อมค่ะเลยเป็นเหตุให้มาจัดคอนเสิร์ตที่นี่วันนี้ค่ะ
ครับผม ใช่ ใช่ก็
ค่ะ
เราได้ศิลปินเรียกว่าไงฮะทั้งระดับอินเตอร์นะครับแล้วก็ศิลปินของเราเองในประเทศเนี่ยก็ผมว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่จะเปลี่ยนภาพพจน์ของสนามมวยลุมพินีว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องมาแค่ดูมวยนะ
ค่ะ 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 อีเวนต์คอนเสิร์ตนะคะไม่ใช่
อีเวนต์คอนเสิร์ต
sport event อย่างเดียวนะคะตอนนี้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ทราบว่าวันนี้มีใครมาบ้างคะพี่หมอ
วันนี้โอ้โหจัดเต็มเลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากคุณฮิวโก้แล้วมีนะฮะมี
คุณไดเอนโดฟินค่ะคุณโต้งทูพ
ใช่ฮะมีทูพี
ี
ใช่ไทเทเนียมมาอะไรมาโอ้เต็มอิ่มครับวันนี้
ค่ะ เยอะแยะเยอะแยะค่ะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในด้วยกันเลยค่ะทุกคนขอบคุณพี่หมอนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วเราก็มาพบกับพี่หน่อยในสนามของเรานะคะพี่หน่อยวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ วันนี้น่าตื่นตาตื่นใจมากครับเพราะเป็นบรรยากาศในรูปแบบของคอนเสิร์ต
ค่ะ ไม่ใช่การจัดมวย
ไม่ใช่การจัดมวยเหมือนที่ผ่านมา
ค่ะ
เนี่ยประมาณ 7-8 เดือนมาเนี่ยเราจัดมวยทุกๆวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจัดคอนเสิร์ต
ใช่เลยแล้วก็คือแปลกใหม่เป็นการจัดคอนเสิร์ตที่ใหญ่ของคุณฮิวโก้ในรอบ6ปีค่ะพี่หน่อย
สุดยอดมากเลยฮะ
สุดยอดมากเลยค่ะทำไมถึงเป็นที่นี่คะพี่หน่อย
ก็เพราะว่าที่นี่เป็นสังเวียนของ การต่อสู้แล้วก็ ศิลปินเขาก็อยากมีอารมณ์ของความเป็น
ใช
การต่อ่สู้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ได้ทราบมาว่าคุณฮิวโก้น่ะเขาอยากจะทำอะไรที่แบบแปลกใหม่ไม่ซ้ำแบบเดิมๆที่เขาเคยทำมา
ไม่ซ้ำเลยฮะรับรองว่าที่นี่ไม่ซ้ำเลยฮะ
ค่ะ ไม่ซ้ำค่ะเมื่อกี้หญิงเข้าไปดูบรรยากาศข้างในแล้วแบบว่าโอ้โหเก๋ๆเลยค่ะเป็นการจัดเวทีคอนเสิร์ตที่แบบเก๋ไก๋มากก็จะบอกว่าสนามมวยลุมพินีของเราไม่ใช่เป็นแค่สนามมวยอย่างเดียวแล้วนะคะ
อะไร ไม่เลยฮะ
ไม่แล้วค่ะ
สนามมวยเราเนี่ยนอกจากจะจัดมวยอยู่เป็นประจำแล้วเนี่ยเราจะสามารถจัดคอนเสิร์ตได้อีกด้วยครับ
ใช่ค่ะ จัดอีเวนต์หลายๆอย่างได้ด้วยเพราะว่าแสงสีเสียงเลเซอร์ของเราพร้อมเต็มพิกัดเลยค่ะ
จัดอีเวนต์หลายๆอย่าง ยอดพี่หมอก็จัดเต็ม
ค่ะ จัดเต็มค่ะพี่หมอบอกว่าวันนี้จัดเต็มเก็บภาพให้เต็มที่เลยนะหญิงพี่หมอกบอก
<laughs>
ตามไปดูข้างในด้วยกันเลยค่ะพี่หน่อัย
โอเคคร บบ๊ายบาย
ที่รัก เธอเป็นคนเดิมเดิม หรือเปล่า เมื่อในที่ที่มันมีแต่เรื่องราว ปวดหัวใจ ลืมว่าสุดท้ายเราจะ อยากฟังเพลง เธอไปกับฉัน ฉันต้องการ In your
See, baby, there's always you and me. And I do this time.
และแล้วก็จบลงไปด้วยดีค่ะสำหรับคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ในวันนี้ค่ะ คอนเสิร์ตของคุณฮิวโก้เล่นของนอก เป็นไงกันบ้างคะทุกคน สนุกสนานไหมคะ ที่พลาดไม่ได้อะที่ทุกคนอะสังเกตไหมคะว่าแสงสีเสียงไฟอลังการสุดๆเลยค่ะสำหรับงานนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องลุมพินี Boxing Stadium ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ